ค่ะคลิปนี้เรามาดูการทำตัวเล่มของหลักสูตรนะคะจากที่เราศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้มาแล้วนะคะก็คือตัวหลักสูตรตัวคู่มือทำหลักสูตรแล้วก็นโยบายของกรมนะคะ แล้วก็เราก็ไปศึกษาเนื่องจากของเราคือเราเน้นเรื่อง DLTV แล้วเราก็ไปศึกษาแผน DLTV มาแล้วเนาะ จนเราได้หน่วยการเรียนครบแล้วนะคะ เรามาดูค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำหลักสูตรแล้วนะคะเราผ่านสีชมพูสีเขียวกับตรงสีโอรสมาแล้วทีนี้องค์ประกอบของหลักสูตรมีดังนี้ค่ะ ในหลักสูตรของเราหนึ่งเล่มนั้นทำออกมาจะสมบูรณ์ไหมเราต้องดูว่าเรามีครบทั้ง12ข้อนี้ไหมนะคะตอนนี้เราอยู่ที่การทำหลักสูตรสำหรับเด็กอายุ3ปีทำไมถึงเน้นว่า3ปีเพราะถ้าคุณครูทำ2ปีเนี่ยข้อ4เนี่ยเขาไม่มีคำว่ามาตรฐานเขาจะมีแค่คำว่าคุณลักษณะนะคะ แล้วข้อ6ข้อที่7นะคะข้อที่7เนี่ยถ้าเป็นเด็ก3ปีเนี่ยเราใช้คำนี้แหละการจัดประสบการณ์แต่ถ้าเป็นเด็กอายุ2ปีเนี่ยข้อ7โดนเปลี่ยนนะเป็นการอบรมเลี้ยงดูพัฒนาเด็กประมาณนี้นะจะไม่ใช้คำว่าจัดประสบการณ์นะคะส่วนข้ออื่นๆเหมือนกันนะคะ โอเคทีนี้เรามาเริ่มดูในเล่มหลักสูตรนะของเราว่า องค์ประกอบเป็นอย่างไรบ้างนี่เลยค่ะ1คือปรัชญาเนาะ เรามีแล้วที่สีแดงๆนี่คือครูหมีก๊อปจากในเล่มหลักสูตรมาวางก่อนแล้วในส่วนนี้คือของศูนย์หนองแรดนะคะต่อมาวิสัยทัศน์ค่ะมีพันธกิจเป้าหมายจุดมุ่งหมายมีจุดหมายนี่เอามาจากไหนจุดหมายนี่ก็เอามาจากในเล่มหลักสูตรเลยนะคะมาตรฐานคุณลักษณะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ไม่ได้ต้องคิดขึ้นมาเราก็แค่ไปเปิดจากคู่มือหลักสูตรมานะคะ ในคู่มือตัวนี้นะ ตัวนี้ค่ะเราก็ไปเปิดดูแล้วเราก็ก๊อปเอามาวางในตรงของหลักสูตรในหัวข้อที่4มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างที่บอกข้อนี้ถ้าเป็นหลักสูตรที่ ต่ำกว่า3ปีหรือว่าเรียกว่าหลักสูตร2ปีนะจะไม่มีคำว่ามาตรฐานนะแต่ตอนนี้เราทำของ3ปีเราก็เลยมีมาตรฐานนะคะโอเค ว่าอันนี้ก็มาวางอย่างเดียวเหมือนกันพวกนี้เหมือนกันค่ะตารางนี้มีความสำคัญมากนะคะข้ามไม่ได้เหตุผลเพราะอะไรตัวนี้แหละตัวที่เราเอาไปวิเคราะห์เมื่อกี้ว่า 1.1 1.1.1 น้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์เราจะสอนในหน่วยอะไรนะคะแล้วมันไปจบท้ายที่สมุดประจำตัวจะต้องหัวข้อตรงตามนี้ด้วยถูกไหมคะ อันนี้เราก๊อปมาวางอย่างเดียวต่อไประยะเวลาเรียนค่ะ ระยะเวลาเรียนนั้นเราก็เปิดปิดตามหนังสือสั่งการของกรมนะคะว1069ก็คือไม่มีปิดเทอมนะคะ ก็เปิดวันที่16พฤษภา แล้วก็ปิด31เปิด1พฤศจิกายนแล้วก็ปิดอีกทีก็คือ15พฤษภาของปีถัดไปนะคะแต่ถามว่าเปิดต่างจากนี้ได้ไหมได้ค่ะอยู่ที่ดุลยพินิจของ อปทนะคะ ทีนี้สาระเรื่องราวต่างๆที่เราสอนเด็กนะคะ สาระการเรียนรู้มีอยู่4สาระ แต่ด้วยความที่เราไม่ปิดเทอมเราก็เลยมีเวลาว่าง แล้วมีหน่วยการเรียนที่หลายคนเพิ่มเป็นหน่วยการเรียน แต่ในส่วนของครูหมีเพิ่มเป็นโครงงานนะคะ เพราะโครงงานต่างจากหน่วยการเรียนแบบนี้ ถ้าเป็นหน่วยการเรียนคุณครูต้องมี1วัน6กิจกรรม 1หน่วยมี5วัน6 5 30เนาะไหนจะเขียนแผนนะแล้วก็ไหนจะเปลืองกระดาษอีก แล้วเวลาเราสอนต้องเดินตามหน่วยตามกิจกรรมบันทึกหลังการสอน มันเป็นภาระ แล้วเรื่องของเรื่องเราต้องเว้นวรรคไว้ประเมินพัฒนาการเด็กด้วย ดังนั้นครูหมีเสริมเป็นโครงงาน โครงงานก็ง่ายๆ อาทิเช่น โครงงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนาะ วันจันทร์ทำไข่จมไข่ลอย อีกวันหนึ่งก็ทำเป็นในเรื่องของลูกโป่งจอมพลังเอาลูกโป่งสอดเข้าไปในหนังสือแล้วให้เด็กเป่า แล้วมันก็สามารถยกหนังสือได้อย่างเงี้ย วัสดุอุปกรณ์เห็นไหมว่าพูดแล้วนึกภาพออกเลย เตรียมแค่นิดเดียวทำสนุกด้วยนะคะ แล้วก็เนื้อหาก็ไม่ต้องเป็นแผนยาวเหยียด อย่างน้อยก็บอกแค่ชื่อโครงงานวัสดุที่ต้องใช้วิธีทำแค่นั้น แล้วก็ทำแล้วให้เด็กเขาสังเกตนะคะ คือจะค่อนข้างสนุกเนาะ ต่อไปเป็นสาระการเรียนรู้รายปีค่ะ เนื้อหาพวกนี้ก๊อปมาจากในหลักสูตรเลย มันมีความสำคัญค่ะ อธิบายให้คุณครูพอรู้ว่าด้านร่างกายมีอะไรบ้างนะคะอารมณ์จิตใจ สังคม สติปัญญานะคะ เสร็จแล้วที่ถามว่ามีความสำคัญยังไงอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์หลักสูตรอะค่ะ มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะอย่างเช่นตอนนี้ครูหมีทำ3ปีครูหมีก็ตัดเหลือแค่ช่องอนุบาล1เมื่อกี้มีอนุบาล2ตอนวิเคราะห์นะ แต่ว่าในเล่มหลักสูตรจริงๆเนี่ยพอดีศูนย์ครูหมีมีเฉพาะ3ปี ก็เลยตัดเหลือแค่3ปีให้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็เอาเนื้อหาที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้ จนครบทั้งหมด12มาตรฐาน ใกล้ครบแล้วนะคะพอครบ12มาตรฐานเสร็จปุ๊บเราก็เอาหน่วยการเรียนมาเรียงต่อกันตั้งแต่สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ต่อท้ายในหัวข้อที่6ของเราเลยซึ่งหน่วยนี้เป็นหน่วยที่มาจาก DLTV นะคะเป็นหน่วยการเรียนการสอนที่เราจะสอนตามเขา ซึ่งมีทั้งหมดอยู่36หน่วยการเรียนจบที่ฤดูร้อนแบบนี้นะที่เหลือเป็นช่วงของการประเมินพัฒนาการแล้วหลังจากนั้นก็เป็นโครงงานค่ะแต่ครูหมีไม่ระบุว่าเป็นโครงงานอะไรก็คือให้คุณครูสอนได้อย่างอิสระเนาะเพราะว่าโครงงานเป็นอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงบ่อยถ้าเราระบุลงไปในหลักสูตรแล้วเกิดปีหน้าเราเปลี่ยนโครงงานแค่โครงงานเดียว <laughs> เราก็ต้องมาปรับปรุงหลักสูตรในส่วนนี้อีกนะคะ ทีนี้เรากลับมาดูนะว่าองค์ประกอบของหลักสูตรเราถึงข้อที่6แล้วเนาะต่อไปเป็นการจัดประสบการณ์การจัดสภาพแวดล้อมการประเมินพัฒนาการ การบริหารจัดการหลักสูตรการเชื่อมต่อหลักสูตรแล้วก็ภาคผนวกเนาะ เหลืออีกครึ่งทางนะคะ อีกครึ่งทางการจัดประสบการณ์ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรค่ะก๊อปจากในคู่มือหลักสูตรมาเลยได้ ถ้าถามว่าเราจะมานั่งร่างพิมพ์เองได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาในหลักสูตรแล้วไม่หนีจากเขานะคะ อย่างการจัดกิจกรรมถ้าเราจัดต่างจากนี้ไปเราก็ต้องอธิบายเหตุผลของเราลงไป แต่ถ้าเรายึดตามในนี้ก็สามารถก๊อปจากในหลักสูตรมาวางได้เลยนะ ตารางกิจกรรมประจำวันมีอยู่2รูปแบบ เลือกเอาก็ได้ว่าจะใช้แบบไหนนะคะ แต่ทำไมครูหมีไม่เลือกมาเลยว่าสูตรนี้ใช้แบบไหนก็เพราะว่า เอาวางไว้ทั้ง2แบบนี้แหละ คุณครูปรับใช้ได้ เช่นเทอมนี้เอาแบบนี้อีกเทอมจะเอาอีกแบบหนึ่งก็ได้ ไม่ว่ากันนะคะ ก็เลยวางไว้ให้เลือกเลยว่าจะเอาแบบไหน เอามาจากในหลักสูตร ซึ่งข้างหลังนี้ไม่มีอะไรแล้ว ถามว่าถ้าเพื่อนๆได้หลักสูตรเล่มนี้ไปเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ก็คงเปลี่ยนช่วงแรกๆเนาะที่เป็นวิสัยทัศน์พันธกิจนะคะ แล้วก็มามีส่วนนี้ค่ะ ส่วนนี้ของครูหมีเนี่ยในหัวข้อนี้ค่ะ จะมีในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นของตำบลหนองแรดไว้ เพื่อนๆมีก็คงไว้แล้วเปลี่ยนเป็นข้อมูลของตัวเอง แต่ถ้าไม่มีก็สามารถตัดในส่วนนี้ออกได้ เพราะส่วนนี้เป็นของหนองแรดนะ ส่วนนี้ค่ะที่ต้องแก้ไขเนาะนี่นะที่ต้องแก้ไขนะคะ ก็คืออยู่ในหัวข้อที่8นะ หัวข้อที่8คืออะไรจำได้ไหมนี่ค่ะ การจัดสภาพแวดล้อม สื่อและแหล่งเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นหัวข้อที่8ครูหมีก็เลยมีเรื่องแหล่งเรียนรู้ด้วยเนาะ แต่ในส่วนของการประเมินพัฒนาการหัวข้อที่9ไปเนี่ย จนถึงหัวข้อที่11นะคะ 11 12 ใช้เหมือนกันได้ค่ะ ไม่ต้องได้แก้ไขอะไรเลยนะคะ สามารถใช้ด้วยกันได้เลยเนาะ หมดแล้วมีทั้งหมดอยู่111หน้านะคะ111หน้า นี่คือหลักสูตรค่ะ โอเค เราจะหยุดคลิปนี้ในส่วนของเอกสารอ้างอิงเนี่ยที่ครูหมีมาร์กสีแดงไว้ความหมายคือ ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะเพราะมีเอกสารสำหรับครูหมียังไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ายังมีเอกสารที่ครูหมีใช้ประกอบการทำหลักสูตรเนี่ยอีก 2-3 ฉบับที่ครูหมียังไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะคะ และก็ยังมีข้อมูลไม่ครบว่าปีไหนยังไงก็เลยมาร์กแดงไว้ส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ โอเค หลักสูตรนี้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วครูหมีก็เอาไฟล์ลงใน DLTV แบบนี้ให้แล้วเพื่อนๆสามารถเปิดโหลดดูได้เลยนะคะ คลิปนี้หยุดแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะยาวเกิน สรุปแล้วองค์ประกอบหลักสูตรครูหมีมีครบทั้งหมดอยู่ 11 หัวข้อนะ เมื่อกี้เห็นหัวข้อที่ 11 ไหม ไปไวนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าองค์ประกอบของเพื่อนๆต้องไปไล่ให้ดูว่าข้อความของตัวเองมีเนื้อหางานองค์ประกอบตัวเองมีครบไหมนะคะ ของครูหมีนี่หัวข้อสุดท้ายคือหัวข้อ อันนี้คือ 8 การบริหารจัดการ 8 การบริหารจัดการ เราเลื่อนเร็วไปนิดนึง 9 อยู่ไหน8 แล้ว 9 10 11 หายไปไหนเอ่ย